มีผลไม้ชนิดหนึ่งที่แทบไม่มีต้นตัวผู้ แต่ยังคงออกผลแสนอร่อยได้อย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องราวลึกลับนี้มีคำตอบที่คาดไม่ถึง มังคุดเป็นผลไม้ที่พิเศษ รู้หรือไม่ว่าต้นมังคุดเกือบทั้งหมดเป็นตัวเมีย นี่คือกลไกทางชีววิทยาที่เรียกว่า อะโพมิกซิส หรืออะโปมิกซิส หมายความว่ามังคุดออกผลได้โดยไม่ต้องผสมเกสร มันสามารถสร้างเมล็ดและผลจากเซลล์แม่โดยตรง โดยไม่ต้องอาศัยการปฏิสนธิ ในทางวิทยาศาสตร์ จึงถือว่าผลผลิตส่วนใหญ่ที่ได้จากต้นมังคุด คือการโคลนนิ่งอามธรรมชาติ ดังนั้นมังคุดเกือบทุกผลที่เรากิน จึงมีพันธุกรรมเหมือนต้นแม่ไม่ต่างกันเลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมมังคุดจึงมีรสชาติและคุณภาพสม่ำเสมอทั่วโลก นักพฤกษศาสตร์พบต้นมังคุดเพศผู้แท้จริงได้ยากมาก มีน้อยกว่าหนึ่งในล้านต้น ความลับทางชีววิทยานี้ทำให้มังคุดเป็นหนึ่งในผลไม้ที่น่าทึ่งที่สุดในโลก เรื่องราวนี้ได้รับการศึกษาและยืนยันโดยนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกมานานหลายทศวรรษ ชอบเรื่องราวมหัศจรรย์แบบไทยๆ กดติดตามไว้รอดูนะคะ